ต้องกดละ
ครับสำหรับที่ รถไฟฟ้าก็จะบริการฟรีทุกเส้นทางนะ เชื่อว่าคลิปนี้น้องบอลเคยไป react
โดยเคยใส่ใส่สีทองโดย
พี่น้อง
โดย จะได้เจอของจริงมื้อนี้ทุกคน
เราไปรับบัตรที่สำนักงานรับบัตร
แต่เขารับบัตรฟรี
นี่ นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
วันนี้ฟรีเนาะทุกคน มาไทยกัน
วินาทีนี้สาวสาววอนจะได้เห็นรถไฟฟ้าที่ไม่มีคนขับ และพิเศษไปกว่านั้นคือจะเป็นล้อยาง
ว้าว
มีล้อมีล้อยาง ไป
ไอคือคน
โชว์ความน่ารักของสาววอนนะครับเอาแจ๊บมาด้วยกันเด้ ผ่านเส้นทางห้างใหญ่ไอคอนสยาม กับความงามและความตื่นตาสาวลาวเข้าเมืองกรุงนะวันนี้ เคยไปไกลสุดนะฮะเข้ากรุงเทพหนองคายนะครับวันนี้มาที่
ครั้งแรก คน
กรุงเทพ
ครั้งแรกของสาววอนที่จะได้ขึ้นไฟฟ้ารถไฟฟ้าสายสีทอง
ก่อนที่จะเห็นรถไฟฟ้าสถานีทองมองไปฝั่งนู้นสาวอน
ว้าว
นั้นจะเป็นสถานีสะพานตากสินนะและสถานี
สวยมาก วี
เพชรเจริญนคร
ความงามทุกคน สุดยอด
ทีนี้นะ
เอ้า เอาเขาว่านี่หว่า บ่แล้ว มันเลย เขาก็ไปต่ออยู่สยาม ไปต่ออยู่เออ ยังนะ
สาวอน
บางว่า
สาวอน
หรือยัง
ต้องเข้าแถวด้วยเข้า
ยังว่าจำบ่ได้
เข้าแถวเออเป็นระเบียบนะ
เออไปต่อ
น้องน้ำเลย
น้องน้ำ
อ่ะน้องน้ำ ต่อแถวอ่ะมาเขาทั้งทางเขา
เดี๋ยวรอชมวินาทีที่ รถไฟแล่นมาเด้อ เคยได้เห็นรถไฟ บี ที เอส แล้วก็จะได้เห็นรถไฟฟ้าสายสีทอง คนหลายแต่ระเบียบมีระเบียบเนี่ย จะมีการเข้าแถว
ไปมาทางไหนอ่ะ
มาทางนี้ มาจากฝั่ง ฝั่ง เราอยู่เจริญนครเนาะ
นี่เนาะตอนนี้สาวอนกำลังท่า ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองทุกคน และนี่คือผู้โดยสารที่เพิ่นกำลังต่อคิว อ่าทางใดทางนี้บอ โดย ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังจะมาทุกคน เป็นรถไฟฟ้าที่ไร้คนขับ ว้าว โอ้ บ่มีคนขับทุกคน
Attention, please collect your free single journey card from staff.
นี่เนาะตอนนี้สาวอนก็กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้า สายสีทองทุกคน
Siya kami siya sa left.
นี่เนาะเขาก็ได้ลงจากรถเอ่อ บี ที เอส สายสีเหลืองแล้วทุกคน อ่าสายสีเหลืองหรือสายสีทอง
สายสีทอง
สายสีทองโห
ขี่กลับขึ้นบ่หรือว่าเพิ่นสิไปอีก ถ้าเบิ่ง
นี่เนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่มีคนขับจะสังเกตเบิ่งหัวเพิ่นเด้อ
รถไฟฟ้า
แล้วน้องสิพาเบิ่ง
สายสีทองทุกคน
เพิ่นบ่มีคนขับสังเกต
Amazing
สังเกตเบิ่งเยอะบ่มีคนขับเด้
อ๋อนี่บ่มีคนขับ
บ่มี
อันนี้คือผู้โดยสารเนาะ นี่เลย บ่มีคนขับเนาะอันนี้ผู้โดยสารทุกคน นี่เนาะ โอ้เมืองไทยเนาะ
ออกมาแล้วมาดูว่ามีล้อให้น้องให้น้องบอลเขาเกตเลย
เอาเบิ่งนี่นี่ไฟแดงให้หมดบ่มีคนขับเด้มีคนนั่ง
ไปแล้วทุกคน ว้าว Thailand โอ้โห เนาะรถไฟฟ้าบ่มี คนขับ ว้าว Thailand สุดยอด อ่ะ ไป เดี๋ยวสาวอนก็จะ เอ่อกลับเนาะทุกคน อันนี้คือเจ้าหน้าที่เนาะบอกผู้โดยสารให้รายละเอียดผู้โดยสารเนาะทุกคนเมืองไทย โดย <laughs> เสียบดวงใดก็ได้บ่เสียบทางใดก็ได้บ่
ได้ได้
อ่า โอ้สะดวกสบายทุกคนนี่เขาเสียบเข้านี่เพื่อส่งบัตรเนาะทุกคนเนาะ ว้าวเมืองไทย
ไป กับ บี ที เอส เลย
อ่าโดย สุดยอด
เราจะเดินขึ้นไป บี ที เอส บี ที เอส สายสีเขียว
อ่า เนาะตอนนี้เขาก็จะขึ้น บี ที เอส
บี ที เอส
โดย
สถานีกรุงธนบุรี
ตอนนี้เขาก็หับบัตร จากที่พนักงานขอบคุณค่ะ
เราได้บัตร
อ่า ได้บัตรแล้วเขาก็จะไปสแกนบัตร
ปกติ ปกติก็จะมีค่าบริการธรรมดานะแต่ว่าวันนี้จะมีมาตรการของรัฐบาลเลยให้นั่งฟรี
โดยนั่งฟรีทุกคนจนฮอดที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง นี่เลย let's go อ้าว อันนี้เขาจะรอท่าขึ้นรถไฟทุกคน ว้าว มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆนี้แน่เด้อสาววอน channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย